เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมเตเบเช่นเคยนะครับก็สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยมีความสุขนะครับคิดอะไรก็สมปรารถนานะครับแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับก็อย่าเล่นเกมเยอะอยู่กับพ่อแม่เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าตีดอทและอย่าหัวร้อนด้วยล่ะโอเคงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสั้นๆแล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันครับ